ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้านะคะ เด็กคนแรกที่มาก็คือแพรขวัญมา6 โมงตรงเลยแพรขวัญเป็นอะไรนะเจนนี่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวต้องสวอปก่อนนะ กลัวไหมคะ กลัวหนูถืออันนี้ไว้ไม่เคยสวอปมาก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยเนาะอุ้ยจมูกเล็กมากเลยอ่ะอุ้ยเด็กร้องไห้แน่เลยอ่ะแหงนหน้านะลูกแล้วก็กั้นหายใจนะ1 2 3โอเคพอละสงสารเด็ก เจ็บใช่ไหมน้ำตาไหลเลยใช่ไหม เหยื่อรายที่2ของเรามาแล้วน้องปิ่นนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเค เดี๋ยวรอเทสจมูกนะวันนี้สาวนักกีฬาของเรานะคะ
หายใจลึก
ให้หนูกั้นหายใจนะกั้นหายใจนะ โอเค
เจ็บไหมปิ่น นิดนึงได้
แล้วนี่ก็คือลิซ่าของเรามาทั้งชุดนอนนะคะทำไมนะหนูพูดว่ายังไงนะหนูอาบน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
หนูอาบน้ำมาตั้งแต่ตี 4แล้วหนูก็มาใส่ชุดนอนเหมือนเดิมเพราะต้องแต่งหน้า
อ๋อเพราะว่าเวลาเราแต่งหน้าเราต้องใส่ชุดแบบไหนบอกสิต้องเป็นกระดุมจะได้เปิดได้ใช่ไหมอันนี้กระดุมนะมันชุดนอนชุดนอนอันนี้เดี๋ยวรอสวอปใช่ไหมคะลูก
โอ๊ยใหญ่
กลัวไหมคะกลัวไหม
มากเลย มากเลย
กลัวมากเลยโอเคฟังครูนะห้ามขยับนิ่งที่สุดเจ็บ 100% อยู่แล้ว แต่ว่าเจ็บนิดนึงอดทนโอเคปะนิ่งที่สุดเลยนะโอเคไหมคะ กั้นหายใจไว้ โอเค เก่งมากน้ำตาของเขาเรียกว่าอะไรความปลาบปลื้มดีใจดีใจ
ร้องไห้
ตายแล้วคุณครู แม่เราเป็นคนเอามานะใหญ่ขนาดเนี้ยโอเค
เก่งมากเลย
รู้สึกยังไงบอกกับกล้องสิ
คันคันคัน
คันคันอ้าวก็ไม่ได้เจ็บนี่ใช่ไหม
มันก็ไม่ได้ลึก
มันก็ไม่ได้ลึกอ้าวเอาใหม่อีกรอบนึงก็ได้
ไม่เอา
เริ่มแต่งหน้าคนแรกนะคะทำผมเสร็จแล้วไหนขอดูข้างหลังหน่อยหันหลังอาจจะไม่สวยมากเจนนี่เขาต้องมีหางม้านะคะเมื่อกี้น้องผมสั้นใช่ไหมก็เลยใส่ผมปลอมให้เดี๋ยวมาดู before after ของหน้านะคะปิ้งเสร็จแล้วค่ะเจนนี่ AQ ไม่เท่ากันหรือเปล่า ในยิ้มหวานยิ้มหวานโอ้มีผมด้วยเอาผมมาเวลาผ่านไปทั้งหมดชั่วโมงหนึ่ง เพิ่งได้คนเดียวอลิซ่าต้องมีหน้ามานี่เรามีเทคนิคขั้นสูงใช่ไหมคะแปะเข้าไปค่ะอ้าวมีปลอยผมเหลือเราต้องเอากรรไกรมาตัดนะคะ
โอ้ พอแล้ว
อ๋อเจ๊เอ๋ใครเนี่ย
ลูซี่
โรเซ่เหรอคะโรเซ่ไม่ได้แต่งหน้าเหรอคะตื่นนอนหรือยัง ตื่นนอนแล้วอะไรคิวต่อไปเป็นพี่ปีนแดนเซอร์ของเราโบกมือบ๊ายบายหน่อยโอเค อ้าววันนี้ดูพี่ปิ่นโหยังกับสาวเกาหลีพี่ปิ่นยิ้มหวานแล้วแนะนำตัวแล้วคะชื่ออะไรเร็ว
ชื่อปิ่น
มองกล้องเร็วอายุเท่าไหร่คะ
อายุ11 ปีค่ะ
11 ปีอยู่ปออะไรลูกไปไหนล่ะลูกฮะ อยู่ป.5 <laughs> อยู่โรงเรียนอะไรคะ
สาธิตมาบู
สาธิตพิบูลบำเพ็ญเนาะม.บุรพานะคะเดี๋ยวมาดูคนนี้สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
น้องซัมเมอร์อลิซาเบธคาร์เตอร์ค่ะ
<laughs> เสียงเบามากเลยหนูอายุเท่าไหร่คะ
9ค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรเอ่ย
อัสสัมชัญค่ะ
อัสสัมชัญศรีราชานะคะไหนคนนี้ล่ะโอ้ตายแล้วนึกว่าสาวเกาหลีที่ไหนคะเนี่ยจำไม่ได้เลยชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อว่ากอบัวค่ะ
ชื่อน้องกอบัวอายุเท่าไหร่คะ
อายุ8 ขวบค่ะ
อุ้ย8 ขวบเองเหรออันนี้8 ขวบเหรอไหนยืนสิ8 ขวบโอ้ น่ารักมากเลยกอบัวเรียนโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนมาริวิทย์บ่อวินค่ะ
มารีวิทย์บ่อวินอยู่ปอะไรล่ะคะ
ป.3 ค่ะ
ป.3 น่ารักมากๆเลยอ้าวทำเป็นเขิน จับตุ๊กตาชื่อน้องอะไรคะ
น้องนัทค่ะ
โอ้เปลี่ยนไปจากตอนแรกมากเลยอ่ะน้องนัทอายุเท่าไหร่คะ
9 ขวบค่ะ
ไม่เขินสิลูกเราจะเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วนะตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนคะ
มาริวิทย์บ่อวินค่ะ
อ๋อโรงเรียนเดียวกันเพื่อนกันอยู่ปอะไรคะ
ป.3 ค่ะ
อ้าวเฮ้ยโอ๊ยตายแล้วเจนนี่ ไหนทำไมที่นี่เราจ้างเจนนี่มาเลยเหรอเนี่ยเธออ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่อน้องอะไรคะ
แพขวัญค่ะ
พูดเบามากเลยไม่ได้ยินขออีกทีดังๆตะโกนลูก
แพขวัญค่ะ
<laughs> แพรขวัญอยู่โรงเรียนอะไรลูก
อัสสัมชัญศรีราชา
อ๋ออยู่อัสสัมชัญศรีราชาใครอยู่อัสสัมชัญนะเมื่อกี้แวบๆไหนไหนเดินเดินมายืนคู่ๆกันสิอ๋อคนนี้เป็นโรเซ่ใช่ไหมคะวันนี้เต้นเพลงอะไรลูก
On the ground
อ๋อเดอะกราวแล้วคนนี้ล่ะ
เจนนี่โซโลค่ะ
เจนนี่โซโลอ๋อ <laughs> ทำปากจู่ด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายกันแล้วพร้อมไหมวันนี้สู้ตายไหมลูก สู้ตายเนาะโอเคไปเข้าเลยเข้าห้องเลย อ่ะพร้อมแล้วค่ะ ไปนะ ไปนะ อย่าลังเล สวยที่สุดแรงที่สุดเมื่อกี้พร้อมมากเลยอันนี้พร้อมมากเลย เอาชีและยืนให้นิ่งที่สุดเก็บแขนห้ามมองพี่ปัดนะห้ามมองนะ
ตั้งสตินะเป็นมา
เธอยืนตรงนี้เหรอ
한 척 이젠 지쳐 나 지쳐 You got me like 어떤 설렘도 어떤 의미도
1 2 3 4 5 6 7 8 และ
나는
นี่คือบรรยากาศเบื้องหลัง
ดีมากค่ะ
นี่ค่ะ ได้อยู่ใช่ไหม กำลังใจ
เมื่อกี้ก็ยัง
การเลือกอยู่ เอา
ติดกล้องมากกว่านี้นิดนึงเนาะ ไม่ต้องแต่ลูก
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ
สนุกมากเลยสนุกมากเลยค่ะ
เมื่อกี้เสร็จไปแล้วหนึ่งเพลงทำเต็มที่ไหมเต็มที่ไหม
เต็มที่ค่ะ
ดีใจหน่อยเร็วเฮ้ อ้าวเป็นยังไงคะเมื่อกี้
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กลัวผิด
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กลัวผิดมากเลยฝากบอกสิคะว่าเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะเร็ว
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
เปลี่ยนชุดนะคะเดี๋ยวไปเพลง2ต่อมาดูวันนี้เรามีแดนเซอร์ที่เป็นเด็กโตด้วยนะคะก็คือคนนี้นั่นเองค่ะคุณแม่ไม่ใช่ <laughs> คุณแม่สาวมากเลยค่ะอ๋อเป็นคนนี้เอาพี่เองจี้เร็วโบกไม้โบกมือให้กล้องหน่อยอ๋อไม่เห็นหน้าสวยๆเลยสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ชื่อแองจี้ค่ะอายุ15เรียนที่เซนต์ปอนค่ะ
เซนต์ปอนอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดชลบุรี
อ๋อนี่เราเป็นเด็กชลบุรีกันใช่ไหมคะแล้ววันนี้มาเต้นอะไรให้น้องบอกสิ
มาเป็นแดนเซอร์ให้น้อง
อ๋อมาเป็นแดนเซอร์เพลงอะไรบ้าง
On the Ground
เดี๋ยวค่อยคุย On the Ground กับอะไรเอ่ย
LALISA
อ๋อ สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ชื่อโป๊กอายค่ะอายุ16อยู่โรงเรียนประเสริฐสุขค่ะ
อ๋ออยู่จังหวัดอะไรคะ
ชลบุรี
อ๋อวันนี้มาทำอะไรบอกสิ
เป็น backup ให้น้องค่ะ
โอเค ไปเปลี่ยนชุดนะคะเด็กๆ และนี่ก็กำลังจะเข้าเพลงที่สอง พร้อมไหมคะเด็กๆเพลงนี้เพลงอะไรคะ ใครเป็นคนร้องเอาคนร้องมาคุย ซัมเมอร์กล้าไหมคะ สู้ตายไหมคะโอเค 1 2 3 4 5 6 7 8
ต้อง speed
เสียง speed
มาพร้อมนะครับทุกคน โอเคเนาะพร้อมนะเด็กๆมาครับ
ตั้งใจนะเด็ก
ต้น speed เฮ้ครับ
ตอนนี้เราเจออุปสรรคนะคะเต้นแรงจนผมหลุดเลยนะคะวิกผมหลุดออกมาเลย เสร็จแล้ว On the Ground เพลงที่2อ่ะยืนขึ้นยืนขึ้นโหหมดสภาพเลยเราเหลืออีกหนึ่งเพลงนะเดี๋ยวเราจะ move ไปถ่ายนอกสถานที่กันเนาะ อ้าวมายืนติดๆกันหน่อยเร็วแล้วก็โบกมือบ๊ายบาย ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดแล้วนะคะหมดแรงหรือยังคะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ตอนนี้เหลือ65ค่ะ
อ๋อเยอะเยอะกว่านัดอะเฮ้ยบัฟกันนะเยอะกว่านัดเหลือ60อะลูก
หนูไม่ได้เหลือ60
เอาใหม่มาตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์คะลูก
85%แล้ว
โอ้85มองกล้องแล้วยิ้มหวาน ทำหน้าจิกใส่กล้อง อ้าวโอ้แต่แล้วตอนนี้เรามีแดนเซอร์มาเพิ่มนะคะตายแล้วโอ้ยตายแล้วสำคัญไม่มีเขาไม่ได้เลยนะคะไหมฝันแนะนำตัวเองหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อไหมฝัน
เอ๊ะจะว่าไปไหมฝันหน้าตาคุ้นๆนะเดี๋ยวลองยืนทาบกันสิเอ๊ะ นี่เราใช้งานทั้งตระกูลเลยนะคะเนี่ยพี่น้องอันนี้คือพี่ไหมฝันคนนี้คือน้องแพรขวัญ เรียกรวมกันเป็นแพรไหม สองคนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนอกสถานที่กันแล้วนะคะชายทะเลบางพระทุกคนโบกมือบ๊ายบายหน่อยแล้วกลับบ้านเลยใช่ไหมไม่ต้องเต้นแล้วกลับบ้านเลยไหม ไม่มีใครหันมาดูเลย สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนสาธารณะชายทะเลบางพระนะคะวันนี้อากาศดีค่ะไม่ร้อนไม่มีแดดเหมือนฝนจะตกเลยเราต้องลุยต่อไปค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศรอบๆก็คือแบบว่าผู้ปกครองชื่นมื่นมากเลยนะคะร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนเย็นมากเลย
จริงป้าเดี๋ยวเราคอยดูเต้นไปสัก 2-3 รอบเดี๋ยวจะรู้นะคะ อันนี้พบคนคึกนะคะเดี๋ยวคอยดูนะคะอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะถ่านหมด ว่ามันเป็นแอเรียลเหรอ ไหนขอดูแอเรียลแอเรียล on the ground หนึ่งทีหนึ่งสองสาม on the ground สองสามมา เอาล่ะเรามีสมาชิกมาเพิ่มอีกหนึ่งนะคะแนะนำตัวเองด้วยชื่ออะไรคะ
ชื่อข้าวค่ะ
อายุเท่าไหร่
16 ปีค่ะ
16 ปีเรียนที่ไหนคะ
ที่โพธิสัมพันธ์พิทยาคารค่ะ
อ๋อ วันนี้มาเต้นอะไรคะลูก
LALISA ค่ะ
มันเป็น backup อีกคนนึงใช่ไหมโอ้เพลงนี้ใช้ backup เปลืองมากเลยอ่ะเด็กๆยืนคู่พี่เขาสิพี่เขาสูงไหมเนี่ยโอ้โห นึกว่าลูกอ๋อ สู้ตายสิคะทุกคนสู้ โอเค
ตอนนี้นะคะไหว้ศาลประจำสวนสาธารณะที่นี่เพื่อขอพรให้คลิปของเราปังๆนะคะ
ตอนนี้เราก็ถ่ายไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าลิซ่าของเรานะคะ โอ้ไม่ไหวแล้วนะคะตอนแรกก็คือไม่มีแดดนะคะตอนนี้แดดมาจากไหนก็ไม่รู้นี่คือสภาพแต่ละคนนะคะเราลองดูสภาพแต่ละคนกันนะคะตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
เหลือ50%
อุ้ยเขายังเหลือ50นะเฮ้ยเรายอมเขาเหรออ่ะให้เลือกใหม่เลยเอาเท่าไหร่
51
51คุณแม่บอกอีกนิดนึงคุณแม่จะไปเต้นเองแล้วนะคนอ้าว55ไอคนนี้ล่ะคะ
60ค่ะ
60เฮ้ยเขาบัฟเราคนนี้ล่ะคะ50พี่ๆเป็นยังไงบ้างเนี่ยพี่3คนเนี่ยฮะเป็นยังไงคะคุณแม่
อร่อยค่ะ
อ๋อ
เรามาเที่ยวค่ะ เรามา
นี่มาเที่ยวนะคะซื้อจากตรงไหนคะเนี่ย
นู้นไง
อ๋อ รถคุณลุงอยู่ตรงนู้นโอ้โห
นานทีครูแพมได้พาคุณยายมา
อ๋อดีมากเลยค่ะอ๋อ
บรรยากาศแบบ
เน้นๆหน่อยไม่ค่อยออกสื่อนะคะ คนนี้เป็นคุณยายนะคะที่รักของเด็กๆเป็นคุณแม่ของครูแพมเองนะคะ อร่อยไหมคะไหนโชว์คำโตๆหนึ่งคำ โอ้โห เป็นยังไงลูกหิวข้าวเหรอคะอ๋อเดี๋ยวได้กินข้าวแล้วลูกทนหน่อยนะโอเคไหมคะยิ้มหวานนะคะไปลุยต่อไปทุกคนไปเลยเดินเข้าเลยค่ะทุกคนยืนสาวๆเร็ว ลูกค่ะสู้ค่ะ
ครูแพมเหมือนเต้นเองเลยค่ะ
นัดร้องเพลงลูกอย่าหยุดร้อง อ้าวกว้างเหมือนตะโกนเลย ร้องเพลงดังๆ
แดดร้อนมากช่วงนี้ แต่ใจสู้ค่ะ คุณครูบอกว่าร้องดังๆค่ะ ออกเสียงค่ะ
เออเหมือนบัญจาเซนซาเซนซาเลเดนเซโดเฮ้ ลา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 เออ ล่วงนิดนึงใช่ พี่ปิ่นเดินขึ้นหน้ามานิดนึง
โอเค
ค่ะวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะกับการถ่ายวิดีโอ MV นะคะ ครั้งแรกของโรงเรียนเราเลยนะคะ The Kids Ballet and Art Dance Studio วันนี้ก็เด็กๆทำได้ดีมากๆเลย เรา ถ่ายด้วยกันทั้งหมด 3 คลิปนะคะ ก็จะมีโซโล่ของเจนนี่ แล้วก็ On the Ground ของโรเซ่ LALISA ของลิซ่านะคะ ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ เด็กๆทุกคนตั้งใจมากๆเลยฝึกซ้อมกันเพียง 3 สัปดาห์เท่านั้นเอง วันนี้นะคะเราก็มาถ่ายนอกสถานที่ด้วยคือสวนสาธารณะริมทะเลบางพระนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สถานที่ที่ให้เราได้มาถ่ายทำที่นี่นะคะ สุดท้ายนะคะก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันติดตามโปรเจกต์ของ The Kids Ballet Studio นะคะ ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชานะคะ ชื่อว่าโปรเจกต์ The Kids Project นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของโรงเรียนเลยนะคะ ฝากติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ และอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ค่ะให้พวกเราด้วยนะคะ
และกดกระดิ่ง
บาย